มีลูกค้าถามเข้ามาว่า ป้อเลี้ยงครับ อยากได้เตียงแบบโมเดิร์นโมเดิร์นนะฮะ แล้วพื้นที่จ๋ำกัด ปื้นเตียงขอมีตี้เก็บของได้ก่อ จัดหื้อครับ นี่ครับผม อันนี้เป๋นเตียงแคปซูลโมเดิร์นของทางร้านนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยลูกค้าจากทางกรุงเทพฯนะฮะ ได้ออเดอร์สินค้าจากทางร้านเรามาครับ เป๋น FC จากติ๊กต็อก ป้อเลี้ยงบอมไม้สักแป้นะฮะ เฮาก็เลยจัดหื้อเลยครับ วันนี้ครับ เตียงหลังนี้ครับ เฮาออกแบบมานะครับ ในลักษณะแบบโค้งมนนะฮะ เหมือนรูปแบบแคปซูลนะฮะ หัวเตียงเนี่ยวางของได้นิดหน่อยนะฮะ หัวเตียงวางของได้นิดหน่อยนะฮะ เฮาจะวางโทรศัพท์ วางของอะหยังต่างๆ ยาหม่องยาดมอะหยังต่างๆ เนี่ย ได้หมดครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และตี้สำคัญเนี่ย เตียงหลังนี้มีลิ้นชักแค่สามลิ้นชักครับ เพราะว่าในห้องลูกค้าเนี่ย เปิ้นเอาไปชิดผนังด้านข้างปุ้นนะฮะ แต่ว่าอีกด้านนึ่งเนี่ย ขอเป๋นพื้นที่เก็บของแหมสักหน้อยนะฮะ เพื่อว่าไว้เก็บของอะหยังใต้เตียงนะครับ เฮาก็เลยจัดหื้อลูกค้านะครับ ได้เลยครับ ตั๋วนี้ครับ มีอยู่สามลิ้นชักครับ เป๋นเตียงขนาด 6 ฟุตนะฮะ สามารถใส่ของใส่หยังเนี่ยได้สบายๆ นะฮะ แล้วก็เตียงชุดนี้เนี่ยนะฮะ เป๋นเตียงไม้อบทั้งหลังนะฮะ ทาสีเฉดสีไม้สักนะครับ สวยนะฮะ ลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆ ว่าเฮาจะมีลิ้นชักใส่ของนะครับ เฮาจะใส่อะหยังก็ได้นะครับ พื้นที่จ๋ำกัดนะฮะ บ่ว่าจะเป๋นคอนโด อพาร์ตเมนต์ อะหยังต่างๆ เนี่ย หรือว่าบ้านเนี่ยนะครับ พื้นที่จ๋ำกัดเนี่ยนะฮะ บ่ใจ้ปัญหาครับ เฮาบ่อยากวาง เฮาบ่อยากเอาตู้ใหญ่ๆ เข้ามาใส่ในห้องแหมละนะฮะ เฮาก็สามารถทำลิ้นชักใส่ได้นะครับ สามารถทำลิ้นชักใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วแต่ราคาตี้จะตกลงกั๋น แต่ว่าตั๋วนี้ครับ มีอยู่สามลิ้นชักข้างครับ ราคานะฮะ ราคาบ่แปงนะครับ ฟังหื้อดีๆ นะครับ ราคาอยู่ตี้ 18,900 บาทครับ บ่รวมส่งครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ๋เตียงสไตล์โมเดิร์นนะครับ มีพื้นที่เก็บของนะฮะ ใต้เตียงนะครับ สนใจ๋ทักแชททักไลน์มาได้นะครับ ตี้บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ ผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรครับ สวัสดีครับ